สวัสดีครับ ชาว FPSThailand ทุกท่านครับ วันนี้พี่แว่นจะมา พาเจ๊ง CSGO โดยที่วันนี้มีคน donate กล่องพี่แว่นมาฮะ กล่องอย่างเดียวฮะ นั่นก็คือน้องนัทนะฮะ NUTH ขอบคุณมากครับ ก็ได้กล่องมาเยอะๆ พี่แว่นก็จะเปิดทีเดียวนะ น้องนัทนี่ให้มาอะไรบ้างฮะ เป็น e-sport Winter Case กล่องฟ้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด กล่องนะฮะ กล่องส้ม สี่ กล่อง แล้วก็มี Phoenix แล้วก็มี Winter Case ด้วย วันนี้มีกล่องใหม่มาฮะ พี่แว่นยังไม่เปิดเพราะว่าแม่งแพงสัตว์เลยนะฮะ กล่องนี้เอาไว้ก่อน เดี๋ยวราคาตกแน่นอนนะ โอเค ไม่เป็นการเสียเวลานะฮะพี่แว่นซื้อ key ไว้ก่อน อ่า อันนี้สอง key ฮะ พี่แว่นไม่ได้เติมตังค์แล้วนะฮะ ไป ตบ อ่า ออฟอาซิมอฟของน้องจินนี่มา แล้วเอาไปขายเมื่อวานไปขายไปเท่าไหร่วะหนึ่งร้อย ยู เอส ดอลลาร์นะครับผม ชิบหายกี่กล่องเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่กล่อง ขายไปหนึ่งร้อย ยู เอส ดอลลาร์ ได้กลับมาประมาณแปดสิบกว่าๆ ว้าวแม่งยึดหมดนะฮะภาษงภาษี กล่องส้มสี่ อ่าฮะ กล่องส้มสี่แล้วก็จะมีกล่องฟ้าอีกนะฮะ ของฟ้าเท่าไหร่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่ห้า กล่องฟ้าอีกเจ็ดนะฮะ กล่องฟ้าอีกเจ็ด อ๋อ มันใช้คีย์เดียวกับกล่องส้ม โอเค ไม่เป็นไร อ่า เปิด Phoenix ก่อนแล้วกันครับ เร็วๆเลยครับนี่ไม่มีอะไรตื่นเต้นอ่ะเฮีย เอ เค กูไปสองรอบแล้ว เอ เค ไปสองรอบ เอลอาซิมอฟโอ้ยสัตว์เอ้ย อืมจะได้อีกสักร้อยดอลนะไม่ผ่านหน้าไปสองล็อกนะ โอ้โห ชิบหาย ไปครับ เปิดอีก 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 ไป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 อืมการเดียนผ่านหน้าไปนะ แม่ง ดวงกู ไปหมดแล้วดวงกู อ่า เปิดกล่องส้มก่อน โอ้โห ฟาร์มัสดุนคิตตี้ นะ ไม่มีอะไร อืม กล่องเหลือง ไปแล้ว สองกล่องแรกนี่ทำเอาใจหวิวไปเลยฮะ อ่า Nova Rising Skull Nova Rising Skull อ่า เปิดกล่องเหลืองไป อืม แซดแท็กแม่ไม่ได้นะฮะ เป็นการิว เอ อาร์ Sandstorm ฮะ กากสัสสับละตอนนี้ อืม Phoenix แล้วกันฮะ ย้อนกลับมา Phoenix ปึ้ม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  เอ เค เลดไลน์ไอ้สัส ผ่านอีกแล้วว่าเป็นเนเกรฟนะ โอ้โห วันนี้มันวันอะไรนะ วันหวยออกนะวันนี้แล้วมันเฉียดหมดเลย การิว เอ อาร์ Orange นะฮะ Orange ดี ดี แพท อ่านว่าอะไรนะ ดี ดี แพท ประมาณนั้นน่ะเนาะ โอ้ ไปละแต่ตัดแท็ก เอ เค Red Laminate กู มาเป็น เอ็ม โฟร์ เอ โฟร์ Fade Zebra นะฮะ ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปนี่เจ๊งนะฮะ เจ๊งนะฮะ เห็น เอ เค แวบๆ อ่ะ เอลก็ไปแล้วไอ้ศาสตร์ อือหือ นี่ฮะ เปิดกล่อง กล่องเหลืองสุดท้ายไป อะไรแวบๆไปสักอย่าง แล้วก็กลายเป็น ไฟเซเว่น คามิแทน นะ โอ้โห อ่ะ เหลือ ห้า เจ็ดกล่อง ฮะ เจ็ดกล่อง อ่า เจ็ดกล่องของ Winter Case สีฟ้านะครับผม เปิดไป โห StatTrak เอ เค ไปแล้วฮะ น่าจะเป็น StatTrak เอ เค Blue Laminate นะ ชื่อมันยาวๆอยู่ น่าจะเป็น StatTrak นำหน้า กล่องนี้ดีสุดถ้าเป็นปืนก็คงเป็น Off Electric นะฮะ Off Electric Heave แล้วก็ เอ็ม โฟร์ เอ โฟร์ X-Ray นะฮะ เพราะว่า Get Right ใช้อยู่ฮะ ปืนที่ Get Right ใช้ฮะเป็น เอ็ม โฟร์ เอ โฟร์ X-Ray มี tag name ชื่อว่า King of Spray นะฮะ แล้วเมื่อกี้ครับ StatTrak Desert Eagle Cobalt ก็ผ่านหน้ากูไปอีกแล้ว อย่าคบกันเพื่อเพียงผ่านได้ไหม พี สองห้าศูนย์ Steel Disruption นะ เหลือสามกล่องนะฮะ มาครับ ได้แล้วครับ เอ เค สี่เจ็ด Blue Laminate นะ ก็ถามว่าตื่นเต้นไหมไม่ฮะ Minimal Wear ไอ้ปืนเนี้ย มันดัก ดักควายฮะ เห็นเพื่อนพี่แว่นบอกว่าลายมันเหมือนกันหมด <laughs> ไม่ว่าจะเป็น Exterior ไหน นะฮะ แต่พี่แว่นก็สังเกตมันก็จริงนะ ลายเหมือนกันหมดเลย ประมาณเท่าไหร่กี่ดอลจิน
ฮะ
Blue Laminate เอ เค
ไม่ถึงสองสามดอลหรอก ประมาณหนึ่งสองดอล
โอ้โห ถ้ามันจะแย่ขนาดนั้นนะ อ่ะเหลือสองกล่อง ถ้าเป็น StatTrak มาก็ดีนะ เอ เค Blue Laminate Laminate เมื่อกี้ อ่ะ ไม่โดนใจวัยรุ่นเลยนะฮะ มา สุดท้ายครับ หมดฮะ หมด เจ๊งครับ <laughs> โอเค ได้เคบูลามิเนตมาอันเดียวนะฮะ เก็บไว้ เก็บไว้ เดี๋ยวไปแว่นดูราคาอีกกล่องนั่นกัน เหลือกี่ดอลละ market เข้าไม่ได้ อือฮึ โอ้โห Weapon Case สองนี่พี่แว่นยังไม่เปิดเลยฮะ ได้ของไม่ค่อยดี เสียดายกุญแจนะโอ้ Steam เป็นไรเนี่ย เข้าไม่ได้ โอเคครับ ก็รอบนี้ขอขอขอบคุณน้องนัทมากครับผม NUTH ที่ให้กล่องพี่แว่นมาเยอะพอสมควรเลยนะผม พี่แว่นก็เสียตังค์ซื้อกุญแจนะ เจ็บครับ เจ็บ แต่จำไหม กูไม่จำ สวัสดีครับ